ก่อนนอนจ้าขอจักนิดหนึ่งจ้าคุณแม่ จ้า <laughs> จะร้องทำไมคะตัวเล็ก หนูก็อยากนวดแม่เองแม่ไม่ได้บังคับนี่ จ๋า แม่ก็นวดแม่ก็นอนทุกวันเลย ตี 3ทุกวันก่อนนอน 2 ทุ่มทุกวัน จ้ะแล้วพี่บองชูไปไหนล่ะพี่บองชูน่ะ พี่บองชูไปไหนคะ โอ้โหคนเก่งลูกที่ดี โอ้ยหันซ้ายหันขวาเขาอยากนวดก็ต้องปล่อยเขานวดโอ้ยตายแล้ว จ้าจ้าจ้า จ้าแม่ไม่ว่าหรอกอ่ะ เอาที่สะดวกจ้ะ เอาที่หนูอยากทำก็ทำไป
Okay.
ไม่ให้นวดไม่ได้เลยนะนี่ จ้ะ เอาที่หนูสะดวกจ้ะ เอาที่หนูสบายใจ จ้ะจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> จริงๆเลยดู จะนวดแม่หรือจะเล่นล่ะ แม่ก็ดู YouTube อยู่นี่ก็มาขัดจังหวะ น่ะนวดไป อยากไปเล่นกับพี่ มีภูนะ โอ้ยตัวเองก็อยากนวดอยากนวดนวดอยากเล่นด้วยหมอนวดคนนี้นี่โอ้ โกยอะไรวันนี้แม่เอาผ้าปิดแล้วมาโกยแม่เลย จ้า เนี่ย พี่บองชูไปไหนล่ะพี่บองชู มาดูเด็กดื้ออยากโกยแม่ดิเนี่ย นวดอย่าโกยอย่าโกย จ้า <laughs> จะโกย แม่รู้ อันยอง อันยองได้ยินอันยอง อันยอง ร้องนิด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 ค่ะ เหนื่อยยังพอแล้วมั้งแม่จะดู YouTube หนูจ๋า ดูชะเง้อคอยาวเป็นยีราฟ อันยอง จะนวดหรือจะทำอะไรคะเนี่ย ฮะ แกล้งแม่เปล่าเนี่ย แม่ก็ดู YouTube อยู่ ตาก็หลับปีแล้วน่ะ ถ้าง่วงนอนนะหนูจะมานวดแม่ทำไมหนูก็ไปนอนอันยอง ไปเอ๋ไป ไปนอนไป จ้าไปนอนไป แม่จะดู YouTube ไปเถอะ พี่บองชู มาหนูหน่อยพี่บอง พี่บองหายหัวไปไหนวะ จ้า อะไร งอแง คนงอแง <laughs> โอ้ย ดู วันนี้จะนอนท่านี้ล่ะ ไม่ให้แม่นอนน่ะ แม่จะดู YouTube หนู ดู หมอนวดเหนื่อยนะคะ โอ้ยหนูเหนื่อยลูก แม่ไม่ได้บังคับให้หนูมานวดที่ไหนหนูอยากมานวดเองนี่ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ